วัยรุ่น วีออสงวด หกพัน ตลอดสัญญานะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ หกหมื่น โลนะคันนี้เป็นเครื่องดูโอเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะดูเครื่องนะฮะดูโอ วี วี ที ไอ นะฮะแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ สาม เค นะครับเครื่องยนต์นิ่มๆเลยครับผมนะฮะตัวนี้แล้วก็สเกิร์ตนะครับรอบคัน นะฮะ นี่ดูครับแล้วก็ล้อกระทะตัว J เป็นล้อกระทะนะครับกระจกมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับภายในเบาะผ้ารอบคันเลขไมล์หกหมื่นโลกระจกนะครับเป็นไฟฟ้านะฮะกุญแจเป็นรีโมทแล้วก็ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เครื่องเล่นธรรมดาแอร์แบ็กสองลูก นะฮะภายในสวยครับนี่ที่บังแดดนะยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ นะใหม่ๆเลยฮะ นะเป็นรถที่เขาเรียกว่ารถใช้งานทั่วไป นะครับ ออฟฟิศก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ในเมืองก็ได้แล้วแต่ครับผม นะรถสีเทานะครับถ้าได้ล้อแม็กไปชุดนี้สวยเลยนะแต่สเกิร์ตมาแล้วนะ เรียบร้อยแล้วตัว J นะไฟท้ายก็หล่อๆครับภายในสวย นะครับดูตะเข็บเป็นอาร์คนะของเราเน้นเลยครับนี่ บอดี้ต่างๆครับซื้อขายกันแบบออนไลน์ซื้อแบบไม่เห็นรถนะดูตามรีวิวเลย อาจจะเร็วหน่อยครับนะ ดูเม็ดอาร์คนะครับแม่แรงครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อสอบถามนะครับได้เลยนะเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะครับหรือว่าฝากเบอร์ไว้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวให้แอดมินทักหาแล้วกันนะต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว